สวัสดีค่ะ พบกับคลิปที่ 4 นะคะ ในคลิปที่ 3 นะคะ เราถักมาถึงแถวที่ 28 นะคะ แถวที่ 28 ก็คือแถวนี้ ทีนี้แถวที่ 29 นะคะ เราจะมาเริ่มทำในแถวที่ 15 ใหม่นะคะ ก่อนที่จะไปทำเพื่อเป็นการไม่งงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หาเข็มกลัดพักห่วงแบบนี้หรือว่าจะเป็นไหมต่างสีนะคะ มาทำเครื่องหมายไว้ในช่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือแถวแรกที่เราเริ่มใช่ไหมคะ พอมาถึงแถวตรงนี้ก็เป็นแถวที่ 14 แล้วเราก็เอาไหมต่างสีหรือว่าเข็มกลัดนะคะ ใส่ไว้ตรงแถวที่ 15 แล้วเราก็ถักมาจนมาถึงแถวที่ 28 แถว 28 ก็คือแถวนี้นะคะ แถวนี้จะเป็นพอหนึ่งคอทั้งแถวเลย ก็เป็นแถวที่ 28 แล้วเราก็ทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ พอแถวที่ 29 นะคะ เราก็จะวนมาถักแถวที่ 15 อีกครั้ง ฟังดีๆนะคะ พอเรามาถักแถวที่ 29 นะคะ ก็คือเริ่มถักแถวนี้ใหม่เป็นแถวที่ 29 จนไปถึงแถวที่ 28 ก็คือเท่ากับ 1 ช่วงลาย เราจะถักไปอีก 2 ช่วงลาย ก็คือช่วงลายแรกก็คือแถวที่ 29 ถึง 42 จะได้ 1 ช่วงลายแบบนี้ แล้วเราก็ถักอีก 1 ช่วงลายก็คือแถวที่ 43 ถึง 56 เท่ากับเราจะได้ช่วงลายแบบนี้นะคะ 2 ช่วงลายที่เราจะต้องเพิ่มพอช่วงลายที่ 3 นะคะ จะเป็นช่วงลายแถวที่ 57 ถึง 69 ที่จริงมันจะถึงแถวที่ 70 แต่ว่าแถวที่ 70 นะคะ เราจะมาลดคอกันนะคะ ลดคอเป็นคอหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะถักถึงแถวที่ 69 เดี๋ยวพอเราถักจนถึงแถวที่ 69 นะคะจะกลับมาให้ดูอีกทีแล้วก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถักเพิ่มไปเท่าไหร่นะคะ ระหว่างนี้นะคะก็ไปถักซ้ำไประหว่างแถวที่ 15 ถึง 28 ให้ได้ความยาวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูเวลาถักได้ถึงแถวที่ 69 แล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ถักมาจนถึงแถวที่70แล้วนะคะ พอถึงแถวที่70นะคะเราก็ถัก ลายนี้แบบนี้นะคะ ไปให้ได้10ช่องนะคะ อันนี้คือช่องที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หรือว่า ใครต้องการคอเล็กกว่านี้หรือว่ากว้างกว่านี้ก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ทำ10ช่องแบบนี้นะคะ พอ10ช่องช่องที่11นะคะ เราก็จะถัก ลดขนาดลงนะคะ ก็คือพันหัวเข็มแทงลง ดึงไหมขึ้นมา เกี่ยวไหมผ่านหมดนะคะ ทำซ้ำอีก1ครั้ง เป็นการทำตัวทีนะคะแบบนี้ จากนั้นก็ x หรือว่าคอทอ2ครั้ง ทีนี้พอได้แบบนี้เราก็แทงลงตรงนี้เลื่อนห่วง เกี่ยวไหมผ่านทั้งหมด แบบนี้ ก็จะเป็นการลดนะคะ คราวนี้เราก็ล็อกไหมไว้1ครั้ง แล้วก็ตัดปลายได้เลยนะคะ จะได้แบบนี้ ในแถวที่70จากนั้นเราก็จะมาทำด้านนี้นะคะ ทำอีกด้านหนึ่ง เราก็นับเข้ามา11ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่องนี้ คือช่อง11นะคะ2 4 6 8 10 11ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราลดนะคะ ด้านนี้เราจะเริ่มทำที่ช่อง11นะคะ ทำจากจุดตรงนี้ แล้วก็แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมา ล็อกไว้1ครั้งแบบนี้ จากนั้นเราตรงนี้นะคะเราก็ทำ x 2ครั้ง พันหัวเข็ม อันนี้ไม่ต้องดึงสูงนะคะ เกี่ยวผ่าน3ห่วง ทำซ้ำอีก1ครั้ง คราวนี้เราทำสูงขึ้นมาหน่อย เกี่ยวผ่านทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้ เราก็ถักเหมือนเดิม ก็คือพอ1คอ จะเหมือนกันนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้ คราวนี้นะคะ คราวนี้เราก็ถักพอหนึ่งคอนะคะ อันนี้เราก็ถักพอหนึ่งคอไปจนถึง จบแถวตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตัดปลาย ไหมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดู การทำ ชิ้นหน้านะคะ ในคลิป ถัดไปอันนี้คือชิ้นหลัง นะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ